สวัสดีครับ มื้อนี้กลับมาพบกับผมนะครับ โจนิวัฒน์ฟาร์มนะครับเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็สิเป็นคลิปประมาณว่าชิวๆนะครับ แล้วว่าก็สิสอดแทรกความรู้แหน่จักหน่อยนะครับ ตามที่นะครับ มีพี่ๆนะครับ เพิ่นถามมาในคอมเมนต์นะครับเนาะ ว่าถ้าเกิดว่าเฮา เกี่ยวกับอาหารของเป็ดนะครับ ถ้าเกิดว่าเฮามีอาหารที่ลดต้นทุนนะครับ หรือเฮาสามารถเฮ็ดอาหารได้เองเนี่ย มันจะลดต้นทุนได้บ่นะครับ คือในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ต้องตอบตรงๆว่ามันเฮ็ดได้นะครับ แล้วก็ลดต้นทุนก็ได้นะครับ แต่นะครับ คือ ณ ขณะนี้เฮาเลี้ยงเป็ดไข่นะครับ คันเป็ดไข่นี่ สิ่งที่เขาต้องการนะครับ มันค่อนข้างที่สิหลายนะครับ ก็คือในส่วนของโปรตีนนะครับ โปรตีนนี่อย่างต่ำๆนี่ต้องบ่น้อยกว่า 18% นะครับเนาะ ซึ่งโปรตีนเนี่ยถ้าเกิดเฮาจะหากับอาหารที่เฮานำมาเฮ็ดเองนะครับ เป็นอาหารลดต้นทุนนี่มันค่อนข้างที่สิยากนะครับ แล้วมันก็ลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผู้ที่เฮามีพวกข้าวปลายนะครับ ผู้ที่มีข้าวเปลือกนะครับ หรืออาหารอิหยังนะครับ ที่มันเหลือจากการเกษตร เช่น พวกกล้วย พวกหยวกกล้วยอิหยังประมาณนี้นะครับ เอามาเฮ็ดลดต้นทุนมันได้ครับ แต่ว่าให้เป็นอาหารเสริมซะดีกว่านะครับ ถ้าเฮาจะเอามาเฮ็ดเป็นอาหารหลักนะครับ ก็จะบ่แนะนำครับผม มันก็จะบ่ดีเท่าอาหารที่เฮาซื้อสำเร็จรูปนะครับ คือถ้าจะดีนะครับ ซื้ออาหารที่เป็นสำเร็จรูปจะดีกว่านะครับ เพราะว่าโปรตีนจะถึงนะครับ มันจะต่างจากเป็ดที่เฮาเลี้ยงเพื่อเอาเนื้อนะครับ อันนั้นเฮาจะบ่ได้เน้นโปรตีนหลาย เฮาหาอาหารลดต้นทุนก็ได้นะครับ แต่อาหารที่ให้กับเป็ดไข่นี่แนะนำให้เป็นอาหารที่มีโปรตีนนะครับ จะดีกว่าครับ ซึ่งมันก็หาง่ายๆอยู่ตามพวกอาหารสำเร็จรูปนี่แหละครับ ก็เว้าง่ายๆคือซื้อเอาจะดีกว่านะครับ มันเฮ็ดลำบาก บางเทื่อโปรตีนมันก็จะบ่พอ โอเคครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายครับผม พอดีมีนี่นะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นปลูกกล้วยไว้นะครับ มื้อนี้กล้วยมันสุก มันแก่นะครับ แต่ว่าจะมาตัดกล้วยนะครับ ตัดแล้วแล้วก็จะเอาไปให้เป็ดนะครับ เป็นอาหารเสริมไป แต่บ่แม่นอาหารหลักเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ย้ำไว้ก่อนว่าเป็นแค่อาหารเสริมนะครับ เฮาจะเอาไปให้กินซื่อๆนะครับ แต่อาหารก็จะให้ท่อเก่านะครับ บ่ได้มีผลกับการให้อาหารอีหยังนะครับ เสริมให้ซื่อๆ คือดีกว่าเฮาตัดแล้วเฮาถิ่มเลยนะครับ เอาตัวนี้เข้าไปโยนเข้าคอกเป็ดให้เป็ดได้กินดีกว่า โอเคครับ คลิปนี้บ่ได้มีหยังหลายนะครับ เดี๋ยวก็จะมาหาตัดกล้วยนะครับ ตัดแล้วแล้วก็ไปโยนเข้าคอกเป็ด เฮาก็ไปเบิ่งกันว่ามันจะกินดีบ่ โอเคครับ สักครู่นะครับผม โอเคครับ เอาเครื่องไม้เครื่องมือบ่มีหยังหลายครับ มีดอันเดียวก็ได้ละ โอเคครับ ตอนนี้ก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็สิแบ่งเป็นท่อนเป็นท่อนจั่งซี้ล่ะครับ ผมก็สิตัดแบ่งแบ่งแบ่งเคิ่งไว้ให้มันจับง่ายๆนะครับ เอาไปง่ายนี่ละนะครับ ตัดแบ่ง บ่ได้สับบ่ได้หยังนะครับ แค่ตัดพอให้มันยกง่ายๆนะครับ ยกได้แล้วก็สิเอาเข้าไปโยนเข้าคอกเป็ดเลย เอา โอเคครับ เดี๋ยวเราไปโยนเข้าคอกเป็ดกันครับผม แล้วจะค่อยไปเบิ่งว่ามันจะกินดีส่ำใด โอเคครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเอามาให้เป็ดกันครับ นี่แหละครับ บ่ต้องห่วงว่าบ่หมดนะครับเนาะ อาทิตย์ว่างหั้นผมโยนเข้าครับ ต้นหนึ่งคือกันนะครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็หมดไปเรียบร้อยนะครับ คันสังเกตเห็นอยู่ไกลๆ พุ้นนะครับผม อันนั้นอาทิตย์ก่อนผมเอาเข้าอีกต้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็หมดแล้วครับผม เฮาก็เอาเข้าไว้จั่งซี้ละ เดี๋ยวเขาจัดการเองนะครับ บ่ได้สับบ่ได้หยัง เดี๋ยวประเภทเป็ดนี่นะครับ โยนเข้าไปโลดนะครับ ว่าแต่มี บ่ต้องสับบ่ต้องหยัง เดี๋ยวเขาจัดการของเขาเองนะครับ อันนี้บ่เกิน 3 มื้อนะครับ หมดแท้แน่นอนนะครับ กล้วยต้นนี้นะครับ พอมีก็สิได้โยนเข้าไปให้ใหม่ โอเคครับ วันนี้ก็จะไปเบิ่งนะครับ ผลงานกล้วยนะครับ ว่ามันเป็นผลพลอยได้นะครับ มาจากตรงใด โอเคครับ โอเคครับ นี่แหละครับ แนวใดนะครับ ก็สิเป็นกล้วยเฮานี่ละ นะครับ เป็นผลพลอยได้นะครับ คันปลูกไว้ก็ดีคือกันนะครับ คันผู้มีเป็ดมีหยังนะครับ ปลูกไว้ก็พอได้กินกล้วยนะครับ กินกล้วยแล้วก็เอาต้นบ่ได้ถิ่มนะครับ โยนเข้าคอกเป็ด เป็ดก็กิน เอา โอเคครับ ตอนนี้ก็กำลังสุกแล้วล่ะครับผม หลายเครือแล้ว นี่นะครับ อยู่กลาง สังเกตไกลๆ นะครับ อยู่ไกลๆ ก็จะมีอยู่ เดี๋ยวอีกหน่อยก็สุกนะครับ สุกแล้วก็จะตัดคือเก่าละ ตัดเข้าคอกเป็ดนะครับ เอา โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังมากมายนะครับ ก็สิจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับเด้อ เอา เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ